สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปทักทาย เอฟ ซี สุผู้สุคนพี่น้อง ไปเบิ่งมื้อนี้ยายบลสิเฮ็ดหยังสู่กิน เอฟ ซี ว่าอยากเห็นยายบลเฮ็ดเมนู เฮ็ดเมนูตำอันเฮ็ดเมนูหยังก็เกี่ยวกับเห็ดพะนะมื้อนี้ยายบลก็เลยสิมาตำเห็ดซุปเห็ดซั่นเด้พี่น้องซุปเห็ดสู่กินซั่นเด้บาดนี้ อ่ะอันนี้เป็น อันนี้เป็นพริกที่เฮาคั่วไว้เด้อพี่น้องเป็นบักพริกดิบเฮาคั่วใส่หอมใส่กระเทียม คั่วเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นบักพริกดิบเนาะบักพริกหยวกบักพริก หน่วยสียาวๆนี่แม่พี่น้องที่ยายบลเก็บมาจากสวนแม่ เนี่ยจะเป็นหน่วยลักษณะนี่พี่น้องนี่อืมยายบลกับมาคั่ว คั่วแล้วก็ เอามา ตำพี่น้อง สีบนหาข้าวคั่วกัน นี่นี่คือข้าวคั่วเขาจะต้องใส่เด้อค่ะเด้อซุปเห็ดนี่จะต้องใส่นะคะอันนี้ตำเรียบร้อยแล้วเนาะ บัดนี้เห็ดนี่อ่ะจะเป็นเห็ดเหลืองๆเฮานี่แหละพี่น้อง อันนี้คือยายบลต้มแล้วนะคะต้มใส่น้ำปลาร้า ต้มต้มน้ำมันออกแล้วบัดนี้ล้างเรียบร้อยแล้วยายบลมาต้มใส่น้ำปลาร้าอีกเทื่อนึงพี่น้อง บัดนี้ยายบลก็สิตักออกจากน้ำปลาร้านะคะเป็นน้ำหม้อปลาแดกเนาะอันนี้เขาเอิ้นน้ำหม้อปลาแดกพี่น้องบัดนี้เขาก็จะมาตำนี่บัดนี้พี่น้อง อ่าตักออกจากน้ำ ขั้นตอนที่เราจะทำนะคะ ก็ต้องปั้นให้มันสะเด็ดน้ำปานใดดอกให้มันเป็นน้ำอุจุจักน้อย นะคะ บัดนี้นี่เฮาก็สิ ตำไปสักหน่อยเนาะพี่น้อง เอาพี่น้อง หลังจากสิเฮาตำแล้วเนาะ อ่ามันก็สิได้ลักษณะแบบนี้ บัดนี้ผมก็จะทำการ ปรุงเครื่องได้บัดนี้พี่น้องเอาเอานี่ออกก่อน สากออกก่อน ปรุงเครื่องแบบใด ขั้นแรก ข้าวก็ใส่น้ำปลาร้า ตวงก่อนพี่น้อง อ่าซ้ำนี่ก่อน เพิ่นว่า อันแกงปลาบ่ให้เผ็ดแกงเห็ดบ่ให้เค็มนะคะทุกคน น้ำปลาร้าน้ำปลานิดนึง เพราะว่าเขาต้ม เขาต้มน้ำปลาร้าก่อนนั่นแล้วมันก็นัวแล้วนะคะทุกคน อ่าก็จะใส่ ชูรสไปนิดนึง อีกจักน้อยอ่า อ่าอันนี้คือที่สำคัญในบาทนี่เอาก็จะเป็นตัวนี้นะคะทุกคนเอ๋ย ข้าวคั่ว ข้าวคั่วใส่ให้มันหอมเออนี่ละสุดยอด ลงก้นก็จะเหยาะน้ำหมักนาวหน่อยนึงบีบหมักนาวใส่หน่อยนึงเด้พี่น้องแต่ยี่บนบ่ใส่ดอก ยี่บนบ่ใส่เอาอันนี้หด หดสิบไว้มันสิได้หอมหอม อ่าเฮาก็สิมายั่วยั่วได้บาดนี่ ยั่วยั่วพี่น้อง ยั่วให้มันเข้ากัน เอาหลังจากเฮายั่วเข้ากันเรียบร้อยแล้วบาดนี้ยายบลก็จะซิมเบิ่งละบาดนี้พี่น้อง ซิมเบิ่งก่อน อืมจางน้อยหนึ่ง น้ำปลาใส่อีกน้อย ยายบลจะบ่เน้นน้ำปลาเด้อพี่น้อง เน้นน้ำปลาเข้มน้ำปลานี่มันนัวกว่านะคะ บัดนี้ขั้นตอนสุดท้าย นี่เด้อบัดนี้คือหอม หอม หอมสะระแหน่นะคะบ่มีผักชีจีนมีแต่ผักชีฝรั่งยายบลบ่มักกินยายบลเลยบ่ใส่ ค่ะอ่าหอม เอาเขียวซอยไว้แล้ว เอาละพอบาดนี้พี่น้อง ตอนสุดท้ายบาดนี้ ยายบลก็จะ พี่น้องเอ๋ย กดใส่ ถ้วยใส่จานก้นบาทนี่ ยายยายเฮ็ดเมเมนูเห็ดให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า เอาบัดนี้ยายบลก็สิตักใส่จานบัดนี้พี่น้อง นี่กินผู้เดียวเนาะเฮ็ดอีหยังหลายนักหนาเห็นบ่ ซ้ำนี่ก็กินอยู่สองคาบพุ่นพอดียายบลก็กินข้าวมื้อละคาบสองคาบหนึ่งพี่น้อง นี่ เรียบร้อยซุปเห็ด นะคะทุกคน ไปสะระแหน่ อุ้ยสะระแหน่นี่แล้ว กินนี่พี่น้องบ่ต้องห่วงเลยนี่สะระแหน่กินแห้งยางคัก เรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูของตัวเอง จะได้ล้างโคกล้างสากพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว เมนูซุปเห็ดยายบล นี่เด้ผักเฮาสิกินแก้มกินกับอ่ะพี่น้อง ผักสิกินแก้มกินกับก็คือตัวนี้นะคะทุกคนมีผักสดกับผักชีลาว นะคะนี่ผักลวกเป็นถั่วลันเตาเป็นบรอกโคลี่เนาะแล้วก็จะเป็น อันผักไอ้ยังก่อนอ่าสลัดทอสยายบลน้ำมะลวก อ่ะอันนี้ก็เป็นซุปเห็ดของเรานะคะทุกคนอันที่สีดำๆนี่มันยังนี่ หอมแดงนี่นี่พี่น้องหอมแดง นะคะเอาบัดนี้พ่อใหญ่กินหยังบัดนี้วัตีพ่อใหญ่ของพ่อใหญ่ ของตารูนี่ก็จะเป็นอันนี้เลย ญี่ปุ่นปิดนี่ก่อน ของตารูนี่ญี่ปุ่นเฮ็ดไปให้เราแล้วพี่น้อง นี่เด้อของตารูนี่ก็นี่เด้อ ปีนี้หยังวะตี ผัดเอาอ่ะเห็ด คาตาเลนพี่น้อง ผัดใส่ไข่ใส่หอมหัวใหญ่ใส่ มันฝรั่งเนาะใส่มาม่าใส่ไข่ นะคะอันนี้ก็จะเป็นไข่ตุ๋นนะคะทุกคน ไข่ตุ๋นนะคะ อันนี้คืออาหารพ่อใหญ่นะคะแล้วก็จะมีของหวานตบท้ายด้วย เอาไว้เดี๋ยวเรากลับมาแล้วมาเวียดน้อยนึงก็จะเป็นนี่ มันฝรั่งเชื่อมนะคะมันฝรั่งเชื่อม เดี๋ยวอันเฮาเฮาเชื่อมแบบบ่บ่น้ำบ่บ่บ่ได้สดน้ำเด้อพี่น้องอันนี้เป็นเชื่อมมันเหนียวนะคะเวลาเฮาสิกินเดี๋ยวเฮาก็จะเอา อ่าน้ำกะทิหรือว่านมนะคะนมนมจืดนมมันมันเนี่ยนมสดเนี่ยพี่น้อง เอามาโรยนะคะทุกคน มันฝรั่งจากสวนนะคะเหนียวดียังขนาดเลย นี่ยายบลเอากล้วยป่นใส่หน่วยหนึ่งนะคะตัดเป็นชิ้นใหญ่ๆกล้วยหอมนะคะกล้วยหอม นี่พี่น้องแซ่บ เฮาบ่เฮาบ่เน้นไอ้ที่หวานคักนั่นนะพี่น้องเอาเอาแค่หวานนิดหน่อยหวานมันนะแม่ นี่เป็นของหวานตบท้ายนะคะ โอ้ยพ่อใหญ่เย็บผมก็กินอยู่ดอกแต่ว่า กะบ่บ่ค่อยเน้นปานใดกับสำหรับของหวานเนาะ มาทุกคนบัดนี้ มากินข้าวนำกันเด้อยายบลจัดการล้างโคกล้างสาก สักก่อนนะคะเดี๋ยวมากินข้าวกันทุกคน